สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจ่าเบียร์จากร้าน อีมาร์ท ขายเครื่องเสียงที่เซรังสิตนะฮะวันนี้ผมก็จะมาแนะนำลำโพงของยี่ห้อ Sherman นะครับซึ่งทางร้าน อีมาร์ท ของเราก็ได้มี การวางจัดจำหน่ายนะครับมีหลายรุ่นอยู่ด้วยกันนะครับผม นะครับใครสนใจนะฮะก็มาซื้อกันได้นะครับ ร้าน อีมาร์ท อยู่ที่เซียร์รังสิตนะครับชั้น G ห้อง GC 049นะครับผม นี่ดูครับผมแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะเสียงดีๆกันทั้งนั้นนะครับเราคัดเน้นๆกันมานะครับผม มีทั้งลำโพงไฟบ้านลำโพงเคลื่อนที่มีแบตเตอรี่ไมค์ลอย มีหมด power mixer นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่ร้านของเรา นำมาวางจัดจำหน่ายให้ฟังกันนะครับผมตัวนี้นะครับ ลำโพงจะเป็นแบบทรงปาร์ตี้นะครับมีไฟด้วยนะครับใช้ดอก10นิ้ว2ดอกเลยนะครับแบบเบิ้ลคู่เลย นะฮะตัวนี้จะชื่อรุ่น APS 111 Plus นะครับผมลูกเล่นของลำโพงตัวนี้ก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ นะฮะ แล้วก็มีไมค์ลอย1ตัวด้วยนะครับไมค์ลอยก็จะเป็นย่าน UHF นะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยแผงข้างบนก็เป็นเสียงเป็นแบบ broadcast นะครับผมสามารถ ทำเสียงต่างๆได้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับแล้วก็ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น APS 115 นะครับตัวนี้จะเป็นดอกลำโพงเคลื่อนที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับแล้วก็มีไมค์ลอยย่าน UHF 2 ตัวนะครับตัวนี้นะฮะ ดอก 15 นิ้วนะครับราคาก็อยู่ที่ 7,900 บาทนะฮะ ใครที่อยากได้แบบลำโพง 15 นิ้วเสียงดีๆก็มาซื้อตัวนี้กันได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะจะเป็นแบบลำโพงตู้คู่ใช้ไฟบ้านนะครับตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่ในตัว นะครับ เป็นดอก 15 คู่นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 7,990 บาทชื่อรุ่นของมันนะฮะก็ SB 603นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยแบบพกพานะครับผมก็จะแนะนำรุ่นนี้นี่ MIC 150 Plus นะครับผมตัวนี้นะฮะไมค์ลอยก็สามารถปรับเสียงแหลมเสียงเบสไมค์ได้ในตัวเลยนะครับผม นะฮะอย่างที่ผมเคยรีวิวไว้นะครับตัวนี้ ใช้งานพกพาแบบสะดวกสบายนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ครับ สามารถปรับเสียง Echo ในตัวเสียงแหลมในตัวเสียงเบสในตัวแล้วก็ volume ในตัวได้เลยนะครับ สามารถปรับแยกอิสระแต่ละตัวได้เลย นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ receiver อยู่แค่นี้เองนะครับสามารถพกพาไปเสียบเครื่องไหนก็ได้นะครับ ง่ายๆ จัดกันไปเลยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ ส่วนไมค์ลอยนะฮะไมค์ลอยใครที่อยากได้ไมค์ลอยแบบใช้ไฟบ้านนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะฮะรุ่น MIC 331 นะครับ ตัว receiver ก็จะเป็นแบบตัวสั้นนะครับนะฮะระยะส่งสัญญาณไกลก็อยู่ประมาณ 60-70 เมตรนะครับ เป็นสัญญาณย่าน UHF นะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,990 นะครับ และใครที่อยากได้แบบ ตัว receiver แบบยาวๆนะครับสำหรับเข้า rack ได้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ MIC 331 plus นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ราคาเท่ากับตัว 331 นะครับ อยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ และใครที่อยากได้ power mixer นะฮะ power mixer ของเราของ Sherman ตอนนี้ผมก็นำ รุ่นนี้มานะครับ เพราะว่า รุ่นอีกรุ่นหนึ่งมันหมดนะฮะ ตัวนี้ก็จะเหลือรุ่น APM 005 นะครับ ตัวนี้เป็น power mixer ข้างละ 150 วัตต์ ก็รวมเป็น 300 วัตต์นะครับ นะฮะ สามารถปรับแต่งเสียงแล้วก็มี EQ นะฮะ Equalizer เสียงที่ออกมาทำให้เสียงแบบดีเลยทีเดียวนะครับผม ใครสนใจนะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับ และตัวนี้นะครับ ใครที่อยากได้แบบลำโพงตู้คู่ แถมยังมีไฟด้วยนะครับ ลูกเล่นมีไฟด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น SB 801 นะครับผม SB 801 ตัวนี้เป็นดอก 12 นิ้วนะครับผม นี่ฮะ มีไฟสีสันสวยงามนะครับผม แล้วก็ข้างบนก็จะมีแผง ปรับต่างๆ เยอะแยะเลย มี EQ นะครับ Equalizer นะครับผม มีช่องเสียบไมค์2ช่องนะครับสามารถปรับเสียงแหลมเสียงเบสได้ USB Bluetooth ได้หมดนะครับทุกตัวนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ แล้วก็ลำโพงตู้คู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ร้านของผมมีนะครับ ก็จะเป็นรุ่น SB 600 plus นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอก10 15 นิ้วนะฮะ นี่ครับ เป็นหน้าตะแกรงดำนะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นแผงปรับ EQ ได้เหมือนกันนะครับ ข้างละ 200 วัตต์นะครับ ทั้งหมดก็ 400 วัตต์นะครับผม ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 7,790 บาทนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะได้แบบลำโพงที่ไว้ต่อกับทีวีนะฮะ ของเราก็มีนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น SB 66B3B นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบระบบ 2.1 นะครับ 2.1 Channel นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถต่อพวกสมาร์ททีวีช่อง Optical ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแปลงแจ็คนะครับผมนะฮะสามารถต่อโดยตรงได้เลย โดยผ่านสาย Optical นะครับ Optic ทำให้เสียงที่ออกมาก็ใสกริ๊กครับผม นะฮะเป็นระบบ 2.1 นะครับ ตัวนี้จะมีซับวูเฟอร์อยู่นะครับผมSherman รุ่น SB 66B3B ตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,290 บาทเท่านั้นเองนะครับนะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ใครที่อยากแบบได้ลำโพงเอาไว้สอนหนังสือนะฮะตัวนี้ จะเป็นรุ่น APS 107 นะครับผม นะครับแล้วก็มีไมค์ลอย1ตัวนะฮะ คุณครูท่านใดหรือว่า ไปออกงาน MC ต่างๆนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยแบบพกพาง่ายๆนะครับผม นะครับ APS 107 ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ลำโพงบลูทูธนะครับผม บลูทูธแบบเสียงดีๆนะครับพกพาไปเที่ยวต่างๆนะฮะ ตัวนี้ก็ขอแนะนำนะฮะ SB22 B2B นะครับ เป็นโฉมใหม่นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับเบสแน่นเสียงแหลมใสกลิกนะครับผมตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 3,990 บาทนะครับช่วงโปรโมชั่นอยู่นะครับผม นะครับเดี๋ยวเดือนหน้าก็ราคาปรับขึ้นแล้วครับนะ รีบมาซื้อกันได้นะครับแล้วก็ ใครที่สนใจลำโพงที่วางไว้ข้างทีวีนะครับอย่าแบบแยกซ้ายขวาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นชุด เล็กนะครับเป็นรุ่น SB 401นะครับผม วางข้างทีวีเลยนะครับแยกซ้ายขวา แล้วก็สามารถต่อกับสมาร์ททีวีได้เลยนะครับโดยใช้ผ่านสาย optical ได้แล้วก็จะมีสาย AUX สาย RCA นะครับผมฮะต่อได้เลยนะครับ เสียงก็จะออกเป็นระบบสเตอริโอนะฮะรุ่นนี้ แล้วก็มีช่องเสียบไมค์ด้วยนะครับช่องเสียบไมค์ ไมค์1ไมค์2นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่ของเขานะครับมีเพราะว่าตัวนี้จะมีซับวูเฟอร์อยู่ข้างๆ นะครับผม เสียงเบสที่ออกมาก็กระหึ่มครับผมนะฮะใครที่สนใจรุ่นเล็ก คล้ายๆกันกับรุ่น 401 นะครับจะเป็นรุ่นเล็กตัวนี้จะเป็น SB 400 นะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกราคาอีกแล้ว ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ SB 401 ราคาอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะรุ่นเล็กรุ่นน้องของเขาก็คือ SB 400เป็นลำโพงซ้ายขวาเหมือนกันวางข้างทีวีซ้ายขวานะครับจะเป็นระบบสเตอริโอนะฮะตัวนี้ก็ไม่มีซับวูเฟอร์อยู่ด้านข้างนะครับผม อันนี้ราคาอยู่ที่ 4,990 บาทนะครับ นะฮะสินค้าของเราของ Sherman นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ สั่งได้นะครับที่เบอร์ 0891714374 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0867743325 นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับผมนะฮะ โทรสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับหรือว่ามาซื้อที่หน้าร้าน ก็มีจัดจำหน่ายนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ รีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ